อันนี้แหละ คลินิกหมอกำจร อ่ะปิดแล้วหรือเปล่าน่าจะปิดไปแล้วนะ
ปิดแล้วมั้งมันดูเก่าๆไปแล้วครับ แต่เหมือนมีคนอยู่อยู่นะเพียงแต่ว่าคลินิกน่าจะปิดไปแล้ว อันนี้ที่ไหนครับ โต้รุ่ง โต้รุ่งเก่านะครับ โต้รุ่ง ขอนแก่น วันนี้แวะมา หาหมอนะครับหาหมอที่ หาหมออะไรไหมนะ หมอชื่ออะไรครับ ก็เลย หมอเกี่ยวกับ อายุรกรรมก็เลยแวะมาทานข้าวนะครับที่โต้รุ่งลงชื่อก่อน
อุณหภูมิอุณหภูมิของร่างกายอยู่ในเกณฑ์ปกติ
ไม่ได้มานานมากครับ ร้านเงียบ ไปเยอะ กินอะไรครับ นายกินอะไร
ผัดไทย
ผัดไทย
แล้วดูก่อน
อ๋อ เดี๋ยวดูก่อนเนาะ
ถ้าปิดเราได้
อืม
ถ้าปิดแล้วไม่ใช่หรอ
อืมอืม ไม่ครับก็บางร้านก็ยังเปิดอยู่ อืมนี่ไงนี่ไงขนม ยำ ผัดไทยนี่นะนี่กินได้ ฮะ เดี๋ยวพี่ไม่น่ามีเมนูหรือยัง
มีผัดไทย
เออกินผัดไทยเดี๋ยวพี่ไปหาฝั่งนู้น ผัดไทย นั่งตรงไหน จุดบริการ
รับอะไรคะ
ผัดไทยครับ เอา ผัดไทยวุ้นเส้นธรรมดา
ได้ค่ะ ทานนี่เหรอคะ
ทานนี่ครับใส่จาน โอเค
น้ำดื่มตรงนี้นะคะ
ครับผม ข้าวหมูแดงสูตรโบราณ อาหารตามสั่ง ก๋วยจั๊บน้ำใสน้องโอเนอะไอ้นี่อาหารตามสั่ง โอ้ร้านก๋วยเตี๋ยวจิราพรครัวทองสุก หมูสะเต๊ะ น้องโออาหารตามสั่ง โอเค เอาหมูเตะหน่อยครับ
รับเท่าไหร่ครับ
ห้าไม้ชุดละห้าสิบชุดหนึ่งครับ
ใส่ถุงใส่จาน
อ่ากินนี่ครับใส่จาน
นั่งอยู่ไหน
โอ้ครับเสื้อลายๆเดี๋ยวผมไปนั่งผู้หญิงเสื้อลายนะครับเดี๋ยวผมเดินไปนั่ง
เดี๋ยวเดินมาได้ไหมผมอยู่คนเดียว
อ๋อโทษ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 ลืมว่าเดินไม่ค่อยสะดวก เดี๋ยวผมมานะครับ โอเคครับ ขาหมูครับ หมดแล้ว หมดทุกอย่างแล้วใช่ไหม กินหมูสะเต๊ะไหม กินอยู่เนาะ สั่งแล้ว หมดครับ ไป อันนี้อย่างรายการเดียวเนาะ เอาช้อนออกแล้วเนาะ อ่ะตามมาเด้อ ขออนุญาตครับ อันนี้เอาไปกินต่อที่บ้าน
ได้
คนท้องไม่ดีเขาจะกินอีกอยู่ ของผมหมด เป็นกระเพาะครับ แต่ว่าน้ำนี่ผมผมโอเค <laughs> อันนี้กินอีกนะครับ <laughs> แก้วมันเล็กไปหรือเปล่า <laughs> ใช่ไหม หมูเต็กกินหมดแล้วครับ
ได้เลือก
จ่ายแล้ว
วันหลังต้องกินกินกล้วย เป็นโรคกระเพาะ มีคุณตาพี่ตาพอดีถ้ามาไม่มีสีตาจะบ่นสาบัดแกคืน ตาจะสอนไว้ว่าแกกินฟรีแล้วแกเป็นโรคกรด ไหลย้อนอ่ะกรดไหลพิษอ่ะแกกินฟรีแล้วดี
ดีเลยใช่ไหม <laughs> นี่มาหาหมออยู่นี่แหละ
เออเออ
มาหาหมอนี่แหละ
อายุรแพทย์อยู่ ปรับอากาศหมอยังไม่มา มารอ
หนูเป็นปวดอะปวด
แมวน่ะจะเจอแต่ลูกค้าที่ฟรีแล้วก็มาเล่าให้ฟัง ขอกินฟรีดีแฮะก็เลยถาม
<laughs>
คุณตาก็เลยบอกว่า แกซอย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 นะคะไปแล้วซอยอย่างนี้
เหรอ
ให้มันเป็นฝอยๆแล้ว
หายจริงเหรอ กินฟรีหายจริงเหรอ
กล้วยหามหาม
มันมันใช่
มันดีใช่ไหมอ๋อ
มันดีขึ้นมัน มันมีจริงๆถ้าหลักการตอนเรียนอาหารมันเป็นวิจัยอาหารมันมีเส้นใยไฟเบอร์ตัวหนึ่งที่มันย่อยง่าย
อืม อ๋อ
ขอบคุณค่ะ
โอเคโอเค
หายไวๆค่ะ
ครับ ขอบคุณครับ
สุขภาพแข็งแรง
ขอบคุณนะ
ค่ะอย่าลืมผัดไทยหนูนะ
อุ้ยทำไมไม่สั่งกุ้งสดให้หนู
เอ้า
ตัวนี้กินไม่ได้ปวดท้องอยู่
ของไม่ดีกินกุ้งได้ไง โอ้ <laughs> ขอบคุณนะครับ
แกพูดนี้ หนูจะไปซื้อกล้วยอะไร
อันนี้ก็ปิด ร้านร้านนี้ก็หมด อันนี้ก็หมด ไม่ใช่หมดหรอก เขาเขาปิด ซื้ออะไรครับ
กล้วยเขาจะกินกล้วยหอม กล้วย
อืม
กล้วยอีอ๋องห้านี่ไหม
เหรอ กล้วยน้ำว้ากล้วยน้ำว้า
ไม่ได้ <laughs>